เวลา creeper ระเบิดใช่ไหมมันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็มีหลุมอ่ะแต่ถ้าหากเราจุดใน add-on นี้ก็ ระเบิดแล้วมันจะไม่มีหลุมครับอ่านี่สิ่งสิ่งผมนี้ก็ผม C ครับ บี ทู เช่นเคยในคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว add on FPS เก้าเก้าเก้า บวกนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับโอเคนะครับก็เอ่อเวลาเราขุดบล็อกก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ขุดบล็อกครับอ่ะพอทุบแล้วก็จะ drop มาเป็นบล็อกเลยนะครับนี่ผมเปิดโหมดเอ่อ Creative อยู่นะครับมันเลยจะไม่ drop บล็อกนะครับอ่ะโอเค โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเรื่องเอ่อเวลาเราปลูกต้นไม้ครับอ่ะปกติมันจะมีเอ่อถ้าเราใส่ bone meal มันก็จะมีเป็นเอ่อ เป็นสีเขียวๆนะครับอ่ะที่มันจะเป็นเอ่อเวลาเร่งการเจริญเติบโตนะครับอ่ะถ้าเรากดปุ๊บ เนี่ยมันจะไม่เห็นมีนะครับอ่ะแบบถ้าเรากดปุ๊บมันโตเลยนะครับอ่ะต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็นี้ก็คือส่วนของต้นไม้ครับแต่ถ้าใครใส่ add-on นี้ลงไปแล้วก็เออมันยังไม่ลื่นๆครับอ่ะของผมมันยังเออหน่วงๆอยู่นะครับเพราะผมอัดคลิปอยู่ไงมันก็เลยอ่ะกินสเปคโทรศัพท์เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะถ้าหากมันยังหน่วงๆก็เออทำตามผมเลยครับให้เรากดที่เอ่อสามจุดด้านบนสามขีดนะครับอ่ะแล้วก็กด setting นะครับอ่ะ โอเคให้เราเลื่อนมาด้านล่างแล้วเรากดคำว่าวิดีโอนะครับก็อยู่ตรงนี้ครับอ่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วเราก็เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับอ่ะเลื่อนลงมาไม่สุดหรอกก็อยู่ที่เอ่อโปรไฟล์ครับ ยู ไอ โปรไฟล์ครับเราอย่าไปกดสนใจครับให้เราเลื่อนมาตรงนี้ครับอ่ะให้เราเอ่อเห็นห้าปุ่มนี้ครับอ่ะให้เราปิดให้หมดเลยนะครับปิดตามผมนะครับนี่ อ่ะปิดให้หมดเลยครับก็ จะทำให้เอ่อมาครับคุณภาพก็จะอุบาทหน่อยนะครับก็แต่ก็แลกกับความลื่นเพิ่มขึ้นนะครับณตอนนี้ก็เอ่อลื่นขึ้นมาเลยนะครับอ่ะก็ลื่นขึ้นมานิดหน่อยครับแต่หากใครอยากให้มันลื่นกว่านี้ครับเห็นว่ายังหน่วงหน่วงอยู่ครับเพราะผมอัดคลิปอยู่ครับมันก็หน่วงหน่วงอยู่นะครับอ่ะก็ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับอ่ะกด setting นะครับอ่ะเราไม่ต้องไปปรับนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็กดวิดีโอนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับคราวนี้ด้านล่างสุดจริงนะของจริงให้เรานี่ครับเห็นคำว่า เอฟ พี เอส ไหมครับให้เราเอ่อเลื่อนปรับมาให้สุดเลยครับตอนนี้มันปรับให้อยู่ที่สี่สิบนะครับเพราะถ้าเราปรับสุดใช่ไหม มันจะกินเอ่อแบบพลังงานพลังงานโทรศัพท์เพิ่มนะครับจะกินแบตเตอรี่ โทรศัพท์เราเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราปรับสุดเลยนะครับมันก็จะเอ่อลื่นขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับลื่นนะครับอ่ะก็ลื่นขึ้นมาอย่างที่เห็นเลยครับต่างจากตอนแรกนะครับอ่ะหรือของผมอาจจะเอ่อแรกไปหน่อยนะครับเพราะโทรศัพท์สเปคมันต่ำเกินนะครับแต่ผมรู้สึกว่าภาพมันดูบาดเกินไปนะครับในการอัดคลิปผมขอปรับภาพให้มันเหมือนเดิมแล้วกัน โอเคคราวนี้ภาพก็ดีกว่าเดิมแล้ว อ่ะหรือก็หากใครอยากอยากอยากให้ลื่นกว่านี้ก็ให้แนะนำปรับเหมือนเดิมเลยครับเข้าที่ setting นะครับอ่ะโอเคกูจะเข้าอ่ะโอเคให้เราเลื่อนลงมาที่วิดีโอเหมือนเดิมนะครับหรือให้เราไม่ต้องสนใจพวกนี้ครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับกับอ่ะสุดเลยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตที่ว่าอยู่ด้านเอ่อท่านผู้ชมสังเกตอ่าแถบหลอดด้านบนนะครับที่อยู่อยู่อ่า ที่อยู่หลังจาก FPS นะครับอ่ะอยู่ด้านบนของ F แถบด้านล่างของ FPS นะครับให้เราปรับเหลือห้านะครับมันจะอ่านคำว่า chunk นะครับอ่ะการดาวน์โหลดของ chunk ของ chunk นะครับอ่ะถ้าเรากดเหลือห้าครับให้เราปรับให้สุดเลยนะครับถ้าเราปรับสุดแล้วมันก็จะดาวน์โหลดเฉพาะอยู่มันก็จะดาวน์โหลดเฉพาะห้า chunk นะครับที่เรามองเห็นนะครับคือการมองเห็นแต่ละ chunk ที่เราเห็นนะครับนี่คือปรับเหลือห้า chunk นะครับก็จะ มันก็จะลื่นกว่าเดิมนะสำหรับใครที่โทรศัพท์มันแสดงออกง่ายครับตอนนี้โทรศัพท์ผมร้อน โทรศัพท์ผมร้อนนะครับมันก็จะแหลกใช่ครับมันก็จะกระตุกนะครับอ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับก็คือ มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือไฟแล้วก็มีถังน้ำนะครับอ่ะ เอามาแล้วก็ถังลาวา แล้วก็ creeper นะครับถามว่าจะเอามาทำอะไรเหรอเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรู้นะครับอ่ะ อ่ะ อ่ะถ้าท่านผู้ชมใส่ add on FPS บวกไปแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมจุดไฟใช่ไหมครับไฟมันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับอ่ะนี่มันก็จะค้างอยู่แบบนี้ครับแต่เสียงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเคเสียงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่แค่มันไม่มีเอ่อภาพเคลื่อนไหวครับมันก็จะแบบนิ่งอย่างนี้ครับมันเหมือนเอ่อรูปปั้นเลยนะครับอ่ะนี่ถ้าหากเราใส่เอฟเฟกต์ไปนะแต่ถ้าหากเราไม่ใส่เอ่อไฟก็จะขยับนะครับอ่ะโอเคมันก็จะเพิ่มเอ่อความลื่นให้กับโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีน้ำนะครับมันก็จะน้ำถ้าเราเปิดออกถ้าเราเอ่อวางลงไปแล้วน้ำมันจะไม่ขยับนะครับน้ำมันจะนิ่งนะครับเห็นไหมครับไม่มีคำว่าขยับเลยนะครับอ่ะเพิ่มความลื่นให้กับโทรศัพท์ประมาณสิบหน่วยนะครับ <laughs> แล้วก็มีลาวานะครับลาวาก็เหมือนกันเลยนะครับอ่ะนี่ครับ นี่ครับนิ่งเหมือนกันเลยนะครับอ่ะ โอเคแต่เรื่องไหลก็ไหลเหมือนเดิมครับอ่ะมีสิ่งก็คือ creeper นะครับถามว่าเอามาทำไมก็คือให้เราเอา creeper เวลา creeper ของเราเบิดเวลา creeper ระเบิดใช่ไหมมันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็มีหลุมอ่ะแต่ถ้าหากเราจุดใน add-on นี้ก็ ระเบิดแล้วมันจะไม่มีหลุมครับอ่านี่สิ่งสิ่งนี้คือสุดยอดมากเลยนะครับไม่มีหลุมนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจอุดหลุม creeper นะครับถ้ามันมาระเบิดบ้านคุณแล้วบ้านคุณเป็นรูใช่ไหมคุณก็ใช้ add-on นี้ก็ได้นะครับมันจะระเบิดแล้วไม่เป็นรูนะครับอ่านี่ครับ ปึ๊บไม่เป็นรูจริงๆครับไม่มีอะไรเลยครับเห็นไหมไม่มีออร่าไม่มีเอฟเฟกต์เลยครับนอกจากเอฟเฟกต์ขาวๆนะครับอ่าเขาไม่เอาออกนะครับอ่ะ เขาออกไปเยอะนะครับที่รู้คือแรงระเบิดเขาเอาออกแล้วก็เอฟเฟกต์ระเบิดเขาเอาออกแล้วก็ความเสียหายเออ ความเสียหายน่าจะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมลองปรับไปโหมด Survival แล้วก็ลองให้ creeper ระเบิดข้ามดูนะครับ อ่ะ ระเบิดเลย ปึ๊บ โอเคนะครับไม่มีหลุมนะครับอ่ะก็เราก็ยังดู damage เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมอยากรู้ว่าเออ ประตูนรกจะเกี่ยวไหมครับแต่ฝนนี่มาแล้วครับที่รู้ว่าโทรศัพท์อย่างหน่วงเลยครับณตอนนี้คือโทรศัพท์แบบจะจะไปแล้วนะครับมัน lag จัดนะครับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอหา obsidian ก่อนนะครับปึ๊บอ่ะ เพิ่มความลื่นนี่ครับโอเคผมต่อไปผมก็จะมาลองกับประตู Nether นะครับว่าเออมันจะมีเอฟเฟกต์ไหมครับตอนเออเอฟเฟกต์หน้าประตู Nether ครับเวลาเราจุดไฟแล้วสร้างประตู Nether ใช่ไหมครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ของ Nether นะครับอ่ะเอฟเฟกต์ของประตูเดี๋ยวกูจะพูดลิ้นพังทำไมเนี่ยโอเคโอเคโอเคชึบสร้างปั๊บอ่ะถ้าหากเราจุดหลับปุ๊บ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ โอเครู้เหมือนว่าจะนิ่งเลยครับถ้า อ่ะปกติก็เห็นตรงตรงเอ่อไอ อ่าประตูข้างในนี่ครับปกติ มันจะหมุนหมุนหมุนใช่ไหมอันนี้ไม่หมุนนะครับเพราะเออเราใส่ใส่ add on นี้อยู่นะครับ add on FPS เก้าสิบเก้า นะครับอ่ะเราใส่อยู่มันเลยไม่หมุนนะครับมันก็เพิ่มความแรงให้กับโทรศัพท์ได้อยู่นะครับแต่โทรศัพท์ผมมันร้อนมาเลยดู lag ๆนะครับก็เออนั่นแหละโทรศัพท์ผมมันกากนะครับตอนนี้โอเคแล้วก็มีแคมป์ไฟด้วยครับที่ไม่ขยับนะครับอ่ะแคมป์ไฟนี้ก็ไม่ขยับแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ควันด้วยนะอ่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่ผมไม่รีวิวนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่ะผมขอนี่นี่นี่ผมขอดู ผมขอดูคริสตัลอันนี้ก่อนนะครับอ่ะ ไม่ใช่คริสตัลดิเรียกว่าอะไรครับท่านผู้ชมเอ่อ ไอเขาเรียกว่าอะไรมะที่แบบเป็นหัวใจเออเป็นที่ heal ของ Ender Dragon นะครับนี่นี่มันเอาไว้ heal Ender Dragon นะครับอ่ะเอ่อ End Crystal เหรออ่าช่างมันเลย อ่ะผมขอดูว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดไหมครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิดครับแล้วก็ไม่มีหลุมด้วยนะครับแสดงว่าระเบิดทุกอันไม่มีหลุมนะครับอ่ะนี่ครับไม่มีหลุมนะครับอ่ะ ไม่มีหลุมนะครับเออถือว่าดีมากเลยนะเออดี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 นะ แล้วผมขอลองสิ่งหนึ่งหน่อยก็คือระเบิด ที เอ็น ที เราครับล่ะมันจะมีระเบิดมีแรงระเบิดไหมมันมีละแรงระเบิดต่อเรา damage มีแต่ที่รู้ๆมันจะมีหลุมไหม ปึ๊บ ไม่มีนะครับเอ้ยมี รู้สึกว่า ที เอ็น ที นั้น ที เอ็น ที เราครับนั้นมีระเบิดแรงระเบิดนะครับอ่ะแต่รู้จักแล้วน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ โอเคนะครับ ที เอ็น ที เราสามารถสร้างหลุมได้นะครับ ที เอ็น ที ที่เราครับ ผมคิดว่าน่าจะมีอีกสิ่งนะครับที่ต้องทดลองให้ท่านผู้ชมดูครับก็คือสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักกันก็คือเอ่อ checkpoint แบบไม่ใช่เตียงนะครับอ่ะเราสามารถเอาไปใช้ใน The End ได้นะครับนี่ให้เรามีให้ท่านผู้ชมต้องต้องมีเอ่อนี่ด้วยนะครับนี่ที่มันเป็นเรืองแสงนะครับไปหาในจากนรกนะครับอ่ะโอเคถ้าหากเรากดคลิกที่เอ่อ คลิกที่เอ่อเจ้าบล็อกตัวนี้นะครับมันก็จะนี่ครับมันก็จะเอาไฟนี้ไปใส่ในนี้นะครับนี่ก็จะมีเป็นนี่นะครับอ่ะโอเคถามว่ามันช่วยอะไรก็คือมันจะช่วยเอ่อ save จุดเกิดให้เราครับแต่หากเราตายเออหลอดตัวนี้ก็จะหายไปครับก็ save ได้ประมาณสี่ทีนะครับปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเรา save ก่อนปึ้งสอง สาม สี่นะครับก็จะ save ได้สี่ทีนะครับอ่ะ คือเกิดสามารถเกิดได้สี่ครั้งครับต่อบล็อกแล้วก็หากเราใส่เกินล่ะ ปึ๊บ มันก็จะระเบิดนะครับโอ้โห ระเบิดอย่างใหญ่นะครับอ่ะรู้สึกว่าแบตผมจะเหลือสิบนะครับโอเคต้องรีบหน่อยแล้วกันนะครับโอเคนะครับโอเค อ่ะ ก็ถือว่าเออ แรงระเบิดจากตรงนี้ add on เขาไม่ได้ปรับออกนะครับ ก็คือไฟยังมีอยู่ แล้วก็หลุมยังมีอยู่นะครับอ่ะ แต่เรื่องเอฟเฟกต์ระเบิดอะของคล้ายๆ creeper แบบปื้มอะเป็นสีขาวๆนะอ่ะมันจะไม่มีนะปึ๊บนี่ครับมันจะเป็นไฟเยอะๆอย่างนี้นะครับอ่ะก็ lag ลดหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟมันไม่ขยับนะครับอ่ะ โอเค มันก็จะเป็นแข็งๆประมาณนี้นะครับโอเคโอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะผมคิดว่าน่าจะรีวิวหมดแล้วล่ะโอเคก็โอเคก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยครับท่านผู้ชมก็หมดแล้วนะครับของที่จะรีวิวนะครับก็สำหรับ add on นี้ก็จะเป็น add on FPS นะครับก็นำเหมาะสลับน่าจะ เอ่อน่าจะเห็นผลตอนท่านผู้ชมเอาไปลองเอาไปใช้งานนะครับว่าน่าจะเห็นนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใช้งานดู ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเออมันใช้ได้หรือเปล่าครับหรือใช้ได้ใช้ไม่ได้นะก็บอกมาด้วยนะครับโอเค โอเคแต่ที่รู้ว่าเออตอนนี้โทรศัพท์ผมมันร้อนก็เลยเห็นมันแบบกระตุกกระตุกหน่อยก็ขออภัยนะครับอ่าที่โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยจะดีนะครับเพราะที่มันโทรศัพท์เก่าแล้วมัน F มันเป็นสเปคต่ำนะครับสเปคต่ำเลยในขนาดนี้ก็โหดแล้วล่ะเออเอาจริงนะครับใช่สเปคต่ำนะครับสเปคกลางๆนั่นแหละ โอเคครับผู้ชมก็คลิปนี้ก็มีเพียงนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับโอเคคลิปหน้าก็จะมี add on ใหม่ๆมารีวิวนะครับอ่าคลิปนี้ก็เป็น add on เอ่อ FPS เก้าสิบเก้า นะครับส่วนลิงก์ก็อยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับโอเคกดเข้าลิงก์แล้วก็ไปหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับโอเคก็ขอบคุณมากเลยที่ดูจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลย